วันนี้หลายหน่วยทหารลงพื้นที่นะคะไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น เราไปดูกันที่การทำภารกิจของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบหก กองกำลังสุรนารีกันก่อนค่ะนำกำลังพลบูรณาการร่วมกับจิตอาสาพระราชทานผู้นำชุมชนชุดช่างจากกองกำลังสุรนารีและชุดช่างของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบหก ร่วมกับประชาชนบ้านโคกว่านสร้างบ้านตามโครงการกองทัพบกสร้างบ้านทั่วไทยถวายเป็นพระราชกุศลให้กับนางทองอาบเชนชัยอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปีอาศัยอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าทับหนึ่ง บ้านโคกว่านหมู่สองตำบลโคกว่านอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์เป็นผู้สูงอายุที่มีฐานะยากจนไม่มีอาชีพนะคะบ้านที่อาศัยอยู่นั้นชำรุดทรุดโทรมไม่สามารถอาศัยได้ทางหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบหก จึงจัดกำลังพลชุดช่างร่วมกับชุดช่างกองกำลังสุรนารีเข้าดำเนินงานก่อสร้างซึ่งได้รับการสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ตลอดจนเงินทุนจากการบูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐภาคเอกชนรวมไปถึงประชาชนในพื้นที่ค่ะระดมทุนและวัสดุอุปกรณ์มากามาช่วยกันในการก่อสร้างโครงการกองทัพบกสร้างบ้านทั่วไทยถวายเป็นพระราชกุศลเพื่อชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของประชาชนนะคะก็ยังความปลาบปลื้มให้กับประชาชนเป็นอย่างมากค่ะ